蝶屋敷に来て
หลังจากที่ผ่านมาได้สองสาม
数日が経ち、
วัน ในคฤหาสน์ผีเสื้อ
体が順調に回復した頃、
ร่างกายเราก็เริ่มฟื้นฟูขึ้นมา
虫柱の忍さんが
คุณชิโนบุนั้น
にっこり笑って
ได้บอกเรื่องฮาชิระ
こう言った。
และส่งรอยยิ้มมาให้ผม อ่า มี something อะไรแน่ๆ
そろそろ機能回復訓練に入りましょうか。
เราจะมาเริ่มการฝึกกันนะคะ
機能回復訓練。
การฝึกโดยการหายใจนั้น
この時は一体何のことだかわからなかったけど、
ตอนแรกฉันก็ไม่รู้เหมือนกันหรอกว่ามันคืออะไร แต่หลังจากที่ได้รู้
これがきつかった。
แต่หลังจากที่ได้รู้นั้นมันก็ยากจริงๆอะแหละเอาจริงๆ
本当にもう心をえぐられるほど。
มันเหมือนกับหัวใจฉันจะแตกสลายเลยแหละ โอ้โห ก็ยากจริงอะแหละ ดูดิ ฝึกหนักนะฮะ
涙が出るほど痛い柔軟をやって、
อย่างแรกเลย การฝึกในแต่ละจุดนั้นทำให้น้ำตาฉันแทบเล็ดเลยแหละ
その次は指導役の葵さんと
คุณอาโออิแล้วก็คุณคานาโอะนั้น
同期のカナオ、二人との全身訓練、
ก็ได้เริ่มการฝึกให้เราหายใจแล้วก็ฝึกกระบวนท่าโดยการให้ร่างกายฟื้นฟูในทุกส่วน
反射訓練、それを何度も何度も何度もずーっ
ทุกวันทุกวี่ทุกวัน
とやり続けた。
ต้องทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ อ่า
でも
แต่ว่า
全然勝てなかった。
เราก็ไม่เคยเอาชนะคุณคานาโอะได้เลย
特にカナオは
มันเป็นงานที่หินที่สุดแล้วล่ะ
本当に強い。心の折れた善逸と伊之助は
หลังจากที่จิตวิญญาณนั้นได้แตกสลาย
訓練に来なくなってしまって。
เซนิสึและก็อิโนสุเกะนั้น
でも
ก็ได้หยุดการฝึก
不器用な俺は
แล้วก็ไม่มาฝึกอีกเลย
とにかく頑張ることしかできない。
แต่ว่าฉันก็ต้องฝึกต่อไป
そんな時、
อ่า
キヨちゃんたちが
แต่วันนี้
助言をくれたんだ。
คิโยะ นาโฮะ แล้วก็ซูมิก็ได้มาหาฉัน อ่า สองสามคนนี้นะ
炭治郎さんは全集中の呼吸を四六時中やっておられますか？
ฉันอยากให้คุณนั้นช่วยฝึกการหายใจแบบไม่หยุดพักให้หน่อยค่ะ
それができるのとできないのとでは
เราบอกได้เลยว่าการฝึกแบบนี้มันจะต่างกับการฝึกหายใจแบบปกตินะคะ
天地ほど差が出るそうです。
อ่า ฝึกปราณนะฮะ เป็นการหายใจแบบขั้นสูงอะไรประมาณนั้น
それは全集中常駐という
อืมมันเป็นการฝึกที่เป็นแปลกใหม่
全く俺の知識にないものだった。
และฉันก็ไม่เคยเจอมาก่อน
全集中の呼吸を常に行うという
เป็นเทคนิคที่ต้องเพ่งสมาธิ
とんでもないものだ。
แล้วก็หายใจทุกวันทุกวัน
それができなければカナオには勝てないだろう。
ถ้าฉันฝึกแบบนี้แล้วก็จะต้องเอาชนะคานาโอะได้แน่
身につけるには大きなひょうたんを割れるほどの肺活量が必要だ。
ประมาณนั้น เขาบอกว่าให้ฉันฝึกแบบนี้แล้วก็เป่าน้ำเต้าขนาดยักษ์ให้แตก
やるべきことは分かった。
มันเป็นเพียงทางเดียว
あとは頑張るだけだ。
ที่ทำให้สามารถทำได้
努力。少しずつでも前に進め。
ฉันคงมีเหตุผลที่ต้องพยายาม
俺は
เดินต่อไปข้างหน้า เพราะว่านี่มันเป็นทางเดียวที่ต้องทำให้ได้
頑張ることしかできない。
อ่า ประมาณนั้น
それから何日もかけて
หลังจากนั้นผ่านมาได้สักพัก
少しずつコツをつかみ、
ร่างกายฉันก็เริ่มสามารถปรับ
全集中の呼吸を続けられるようになってきた。
สามารถปรับสมดุลได้
そして
ตอนนี้การฝึกอะไรต่างๆนั้น
さらに時が経って、
มันก็ดูเป็นเรื่องที่เล็กๆน้อยๆแล้วก็ธรรมชาติไปเลยแหละ
一つの区切りとして俺はひょうたん割りに挑戦することにした。
ต่อไปก็ลองพยายามฝึกเป่าน้ำเต้าให้แตก
これまでの努力が試される時だ。
ตอนนี้ร่างกายฉันเริ่มพัฒนาขึ้นแล้ว
きっと、いや、
บางทีไม่สิ
絶対にできる。
ฉันต้องทำให้ได้ อ่า โอเค chapter ที่เจ็ด คฤหาสน์ผีเสื้อนะครับผม เย้ จัดไป ทันจิโร่มีความพยายามสูงมากเลยอะ ดูไว้นะครับผม ดูเป็นเยี่ยงอย่าง อะไรที่มันยากๆ เราสามารถทำให้มันง่ายขึ้นได้ โดยการฝึกทุกวัน พยายามไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะได้นั่นแหละสักวันหนึ่งแหละมันต้องทำได้
体の調子がいい。体が
รู้สึกดีแล้ว ตอนนี้ร่างกายฉัน
全集中をやっている状態に慣れてきたんだ。
เริ่มกลับมาสมดุลอีกครั้งหนึ่งแล้ว โอเคครับ
やってみよう、
เอาละ
ひょうたん割りを。
ต่อไปก็ไปฝึกเป่าน้ำเต้าให้แตก
はあ、
เป่าน้ำเต้านะฮะ
もういない。
พวกนั้นอยู่ไหนเนี่ย
善逸たちは
เมื่อเซนิสึกับอิโนสุเกะ
いつになったら訓練に戻るんだ。
ไม่มาฝึกเลยอะ โอเค สองคนนี้ก็ขี้เกียจนะ <laughs> ยอมแพ้แล้ว อะไรอ่ะ ยอมแพ้เลย ทิ้ง ทิ้งทันจิโร่ไว้คนเดียวเลย ไม่มาฝึกเลยนะฮะ
ひょうたん割りは
โอเคเราควรไปข้างนอก
室内でやるより中庭でやった方がいいな。
ไปสนามเด็กเล่นนะฮะ เอ้ย สนามหญ้าพูดผิด อ้าว สวัสดีจ้า มาทำอะไรเนี่ย คิดอะไรเขาหรือเปล่าเนี่ย งุ้ย งุ้ย
おはようございます。
โอไฮโยโกไซมัสค่ะ
あ、おはようございます、
โอ้ โอไฮโยโกไซมัสครับผม
忍さん。
คุณชิโนบุ
これから訓練ですか？
จะไปฝึกเหรอคะ
いえ、
อ๋อใช่ครับ
訓練の前に常駐の修行の成果を試すために
ผมว่าผมจะไปลองฝึกเป่าน้ำเอ่อเป่าน้ำเต้าให้แตกนะครับผม
ひょうたん割りをやろうと思ってます。
なるほど。
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เออ
じっと見つめられると
เขามอง เธอมองหน้าฉัน
少し照れるな。
รู้สึกเขินเขินนะเนี่ย
今の君なら良い結果が出るかもしれませんね。
ถ้าการฝึกอาจจะยากหน่อย แต่ฉันเชื่อว่าคุณต้องทำได้แน่ๆ
本当ですか。
งั้นเหรอครับ เอาละผมต้องทำให้ได้
よし。
かまどくん、
คุณทันจิโร่คะ ครับ
あの時も言いましたが、頑張ってくださいね。
ฉันอาจจะฉันอย่างอย่างที่ฉันเคยบอกไปเมื่อก่อนแต่ว่าขอให้โชคดีนะคะ
君には期待していますよ。
แล้วก็หวังว่าคุณจะทำได้
はい、俺
โอเคครับ
頑張ります。
ผมจะทำให้ได้ โอเค ไป ต่อไป ขอตัวก่อนนะจ๊ะ มาแค่นี้ก่อนเนี่ย มาคุยเฉยๆ อ้าว cutscene โอ้โห ไม่ต้อง cutscene ก็ได้มั้งแค่เนี้ย
よう、炭治郎。
ให้เดินเฉยๆแล้วก็ cutscene เลย
善逸、
เฮ้ย ไอ้ทันจิโร่
お前そろそろ訓練に戻ってこないか。
เซนิสึ ไม่ไปฝึกหรอวันเนี้ย
みんな待ってるぞ。
ทุกคนเขาเป็นห่วงนายนะ
心配してるぞ。訓練？
ฝึกเหรอ
ああ、
อ๋อ
あれはもう終わったことだ。
ฉันไปฝึกเรียบร้อยแล้วล่ะ
女の子にお近づきになれるのは大きな利点だったけど、
พวกเด็กผู้หญิงพวกนั้นน่ารักมากเลยแหละแต่ว่าฉันก็ไม่อาจเอื้อมมือไปแตะคานาโอะได้
かなおちゃんに全く触れられないしな。ま、俺にしてはよくやったよ。うん。
เฮ้ย ทุกอย่างก็โอเคละ
そういえば伊之助は
แล้วอิโนสุเกะล่ะเขาไปไหนล่ะ
一緒じゃないのか。伊之助なら裏山で遊んでるよ。
อ๋อ หมอนั่นคงจะไปเล่นบนภูเขาแหละมั้ง
さて、俺も遊びに出かけるかな。
เอาละ ได้เวลาที่ฉันต้องไปแล้วล่ะ
今日はどこでブラブラしようかな。
งื้อ
へへ
อีอีอีฉันไม่อยากรอแล้วล่ะ
楽しいな。
อะไรของมันวะ
ダメだ。
นี่ก็เป็นแค่ความหวังแล้วนะ
こうなったら早く訓練を終わらせて、俺が二人にコツを教えてあげよう。
ฉันต้องฝึกให้สำเร็จ แล้วก็เอาไปสอนพวกมันให้ได้ อ่า <laughs> เอาไปสอนพวกมันเลยนะ <laughs> คือทันจิโร่ก็ถือว่าเป็นคนดีนะ คือแบบว่าถ้าเป็นคนอื่นเนี่ย ถ้าฝึกสำเร็จแล้วหรืออะไรเงี้ย คือส่วนมากอะไม่ใช่ทุกคนนะ แบบส่วนมากอะถ้าฝึกสำเร็จแล้วก็จะทิ้งเลยทิ้งเพื่อนอะไรเงี้ย เออ คือกูเก่งแล้วกูเก่งคนเดียว กูไม่ยอมให้คนอื่นมาเก่งเท่าทัดเทียมอะไรประมาณนี้นะ แต่ทันจิโร่เป็นอีกแบบหนึ่งเลยอะคือ
よし、今日こそ終わるぞ。
ถ้าสำเร็จแล้วก็จะไม่ทิ้งเพื่อนไว้ข้างหลัง จะช่วยสอนเพื่อนให้แบบว่าไปด้วยกันเลยอะไรเงี้ย ดีมาก เป็นคนที่ดีคนหนึ่งเลย
おはようございます。
โอไฮโยโกไซมัส
あれ、みんな
โอ้หวัดดี
どうしたの？
มาทุกเธอมาทำอะไรเนี่ย
はい、そろそろひょうたん割りに挑戦するんじゃないかって思って、
ใช่ค่ะ ฉันคิดไว้แล้วล่ะว่าคุณต้องมาฝึกเป่าน้ำเต้าแน่ๆ
私たち
เราเลยมารอคุณไงคะ
待ってたんです。
す、すごいな。
อ๋อ แล้ว
よく俺がやろうとしたことを分かったね。
เธอรู้ได้ไงอ่ะ
毎日炭治郎さんを見ていれば気づきますよ。
ก็เราจับตาดูคุณทักทุกวันเลยไง
俺ってそんなに単純なんだろうか。
อย่างนั้นเหรอ โว้
いや、
คำมองอะเนี่ยเขินนะเนี่ย
でもさんにんが見守ってくれるのはありがたいし、
รู้สึกดีจริงๆเลยอะ
嬉しいな。
ขอบคุณมากเลยนะ
うん、
เอาละ
ありがとう。それじゃあ早速、
ในวันนี้เดี๋ยวฉันจะมาลองพยายามดูนะ
ひょうたん割りに挑戦だ。
炭治郎さん、
ขอให้โชคดีนะคะคุณทันจิโร่
頑張ってください。応援してます。
เราจะเป็นกำลังใจให้นะคะ
硬いひょうたんに息を吹き込んで割る。
ตอนนี้เราต้องเพ่งกระแสจิต
初めて聞いた時はそんなの無理だと思ったけど、
เป่าน้ำเต้าให้แตก เมื่อเราทำได้แล้ว ตอนนั้นเราคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้
全集中の呼吸を長くできるようになればなるほど
แต่ว่าพอได้รู้วิธีการเพ่งสมาธิแล้วก็เป่าลมหายใจ
基礎体力が上がるんだって分かった。
ก็ทำให้ร่างกายเราแข็งแกร่งขึ้นมา
今の俺なら。
บางทีครั้งนี้ฉันอาจจะทำได้ก็ได้ อ่า มาต้องมั่นใจ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว คืออะไรอะ
よし、
เอ้า
やるぞ。
เฮ้ย ไม้กูทำเลยอะไรวะเนี่ย อ๋อ กด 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 ให้ตรงใช่ไหม เออ ได้อยู่ สวย อ่ะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ดูดูไม่ยากนี่หว่า เอ้าเหี้ยกูพลาดเมื่อกี้ เฮ้ย เป่า เป่าน้ำเต้า อือแตกแล้ว เอายังไม่แตกเหรอ อ๋อ เปราะ เปราะนะฮะ มันเปราะ โอเค เปราะเฉยๆไม่มีอะไร ฮึบ ค่อยๆ เย่ จัดไปครับผม อู้ เฮ้ย เกือบแล้วเมื่อกี้ โอเค ตอนนั้น แตกแล้ว ยังไม่แตก เปราะเฉยๆ
その調子です。
น่าจะสี่รอบนะ อีกสี่รอบตอนนี้
頑張って。
ตอนนี้สองรอบแล้ว โอเค อีกสองรอบ เฮ้ย มาพร้อมกันเลยเฮียอุ้ย เกือบ โอเค เอาละ ตั้งใจ เพ่งสมาธิ ปล่อยลมหายใจ โอเค แตก เอื้อ โอเค อีกรอบนึง สุดท้ายแล้ว อุ้ย พลาด เฮียแล้ว โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ ใจเย็น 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 อ่า โอเค ฮึบ เอา โอเค เอ้า พลาดเหรอเนี่ย แตก โอ้โห เกือบไป เฮียนัวพลาด วู้ฮู้แรง เอ นะครับผม เย่ มันมีบางปุ่มที่ผมกดพลาดไป ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าผมกดเต็มแถบนะ น่าจะได้แรง S นะฮะ โอเค ประมาณนี้ เย้ ฉันทำได้แล้ว ดีใจ ไอ้นี่ร้องไห้ไหมวะเนี่ย
おめでとうございます、炭治郎さん。
ยินดีด้วยนะคะ คุณทันจิโร่
ありがとう。
ขอบคุณมากเลยนะ
みんなが教えてくれたおかげだよ。
ถ้าไม่ได้พวกเธอเนี่ย ฉันแย่แน่ๆเลย เย้ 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 ดีใจไป ดีใจ <laughs> อ้าว ไอ้สองตัวนี้เซ็งนะฮะ เซ็งเซ็ง <laughs> เพื่อนนำหน้าไปแล้ว มึงยังอยู่ข้างหลังอยู่เลย
明
พรุ่งนี้
改めてカナオに挑戦だ。
ฉันจะไปลองคุยกับคานาโอะ
今度こそ勝ってみせる。
ให้มาลองช่วยฝึกให้หน่อยนะ
いや、
ฉันต้องชนะเธอแน่ๆ
絶対勝つんだ。
โอเค ทันจิโร่มั่นใจแบบนี้ เราก็มั่นใจตามนะฮะ Demon Slayer ยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย ยังไม่จบนะฮะ โอเค ต่อไปเรื่อยๆ chapter นี้น่าจะแบบว่าชิวๆนะฮะ
翌日、俺は早速道場に向かい、
ในวันต่อมา
カナオ相手に
เราก็ได้ขอให้คานาโอะนั้นมาช่วยฟื้นฟูร่างกาย
全身訓練に挑んだ。相変わらずカナオはとても
แต่ว่าคานาโอะนั้นก็เร็วมากๆเลยแหละ
すごく素早かったけど。
อ๋อ ไล่จับนะฮะ อันนี้เราไม่ต้องทำ
全集中の呼吸常中を会得した俺は、
โอเคเราไม่ต้องทำนะฮะ และแต่หลังจากนั้นมา
なんとかカナオを捉えることができた。
เราก็สามารถจับคานาโอะได้
これで残すは
โอเค
反射訓練、
ต่อไปนี้ก็เป็นการฝึก
お茶かけ勝負だけだ。
ในการจับไอจับชานะครับผม จับถ้วยชา อ๋อ นี่ไงครับ จับถ้วยชา โอเค มา ไอฝึกวิ่งไล่จับเมื่อกี้ไม่ต้องฝึกนะฮะ ไอตัวเกมมันทำให้เราเลย
よろしいですか？
คุณพร้อมฝึกไหมคะเอาพร้อมสิ ไม่พร้อมกูจะมาไหมอะ <laughs> ให้ถามแปลกๆ โอเคไป
はい。
โอเคครับ มา
わかりました。
เอาละค่ะ งั้นมาเริ่มการฝึกได้เลย จัดไปไว้โจ มา เพ่งสมาธิ
この前までは
ครั้งนี้แหละ
まるで相手にならなかった。
ฉันต้องชนะเธอให้ได้
けど今日こそは勝つ。
วันนี้ฉันต้องชนะ อ่ามั่นใจเข้าไว้
お願いします。
กรุณาด้วยนะครับ โอเค โคตรขึงขัง เหมือนเดิมใช่ไหม เหมือนเป่าน้ำเต้าเลย โอเค จัดมา
お願いします。
ไหน โคตรไว
いつでもどうぞ。
ไวมาก แม่บ้านปะทะพ่อบ้านนะฮะ ดูดิใครจะชนะ <laughs> ไหนดูดิ ศักดิ์ศรีแห่งพ่อบ้านใจกล้า
いい勝負です。
จะแพ้ให้กับแม่บ้านไม่ได้เฮ้ย เชี่ยกูพลาด เฮียละ เฮียละ พลาดยาวเลยกู เฮ้ย พลาด เฮ้ย ชิบหาย พลังของแม่บ้านมันแกร่งกล้ายิ่งนัก ไม่ได้ ไม่ได้ จะยอมไม่ได้ พลังของแม่บ้านจะมาสู้พลังของพ่อบ้านงั้นเหรอ หน่อยแน่ เฮ้ย อย่ามาท้าทายอำนาจของพ่อบ้านนะเว้ย เฮ้ย สู้ตาย อืม อือ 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 ไอ้ยะ จิชะ เฮ้ย เอามาดีครับ ผมตะเบะเอา
カナを相手にここまでできるなんて。
ยังไงกันเนี่ย เอ้ย โดนอยู่ อุ้ย จบ ชนะเปล่าเนี่ย ชนะด้วยเป็นไงล่ะ
素晴らしい成長ぶりですね。
ฝีมือพ่อบ้านก็ประมาณนี้แหละครับผม แม่บ้านใจกล้า จงสยบต่อแทบเท้าพ่อบ้านซะ <laughs> มันหมดยุคของแม่บ้านแล้วนะฮะ ดูไว้ เหล่าพ่อบ้านทั้งหลาย <laughs> ชนะ ไม่อยากเชื่อเลย
すごい。カナオに勝つなんて。
ว่าจะสามารถเอาชนะคานาโอะได้
お見事です。
เก่งมากเลย
ありがとうございます。
ขอบคุณมากเลยครับ ให้มันรู้ซะบ้างว่ากูควบคุมอยู่
善逸、伊之助。
เซนิสึ อิโนสุเกะ อ้าวมาด้วยนะฮะ ดูทำมันทำหน้า
やばい。
น้อย
このままだと
โมจิโร่
文字に差をつけられち
พัฒนาไปไกลเลยนี่นา
炭治郎くんが会得したのは
การฝึกของทันจิโร่นี้เขาเรียกว่าการฝึกแบบการเพ่งสมาธิค่ะ
全集中常中という技です。
ん？
ฮะ
全集中の呼吸を四六時中やり続けることにより、
ซึ่งจะเป็นการเพ่งสมาธิแล้วก็ใช้ปราณลมหายใจเข้าไปในร่างกาย
基礎体力が飛躍的に上がります。これはまあ基本の技というか初歩的な技術なので、
ซึ่งมันจะทำให้ร่างกายทุกส่วนของเรานั้น เริ่มฟื้นฟูขึ้น
できて当然ですけれども、
ทุกคนก็สามารถทำได้ค่ะ
会得するには相当な努力が必要ですよね。
แต่คุณก็แค่ต้องพยายามเท่านั้น
まあできて当然ですけれども。
แต่ก็อย่างว่าแหละคงจะยังไม่แข็งแรงดีพอสินะ น้อย
伊之助くんなら簡単かと思っていたのですが、
ฉันรู้ค่ะว่าคุณยังเด็กอยู่
できないんですか？
ยังไม่ประสีประสาที่จะมาฝึกแบบนี้
まあできて当然ですけれど、
แต่ฉันก็คาดเดานะคะว่าข้างหน้าคุณคงต้องทำได้
仕方ないです。
ไม่ต้องห่วงนะคะ
できないならしょうがないしょうがない。
ถ้าคุณยังทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เฮ้ย มาพูดแบบนี้ได้ไง แน่นอนสิ ฉันต้องทำให้ได้
頑張ってください、善逸くん。
ส่วนคุณนะคะ คุณเซนิสึ
一番応援していますよ。
คุณเป็นที่หนึ่งในดวงใจฉันเลยนะคะ โอเคครับ
それからここのか、善逸と伊之助は
โอเคหลังจากนั้นเซนิสึกับอิโนสุเกะนะฮะก็ได้เริ่มการฝึกขึ้นนะครับผม
あれから火のついたように訓練を繰り返し、あっという間にコツをつかんだようで、
แล้วก็ไม่มีเวลาพักเลยนะครับ
全集中常駐を会得した二人は
อ่า การฝึกร่างกายโดยใช้การ
全身訓練も反射訓練も
หายใจและเพ่งสมาธิ
すぐに終わらせてしまった。
ทุกส่วนของร่างกาย ตอนนี้ทำให้เราสามารถ
さんにん揃って訓練が完了した。
ฝึกสำเร็จแล้วอ่า
長かった。
ประมาณนั้นแต่เราก็
でもとても力をつけることができた。
รู้สึกได้ถึงร่างกายที่เริ่มแข็งแกร่งขึ้น
そして。
และตอนนี้ ประมาณนั้น ผมอาจจะแปลแบบว่าไม่ทุกประโยคนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค มา ฮะ
問題なさそうですね。
ดูเหมือนว่าจะโอเคขึ้นแล้วนะคะ
診察は以上です。体はもう大丈夫ですから、
หลังจากที่ฝึกเรียบร้อยแล้ว
安心して任務に邁進してください。
ต่อไปคุณก็สามารถลงไปปฏิบัติหน้าที่ได้เลย
じゃあ訓練はもう。
การฝึกจบแล้วเหรอครับ
はい。
ใช่ค่ะ
あとは実践あるのみです。
คุณสามารถออกไปต่อสู้ได้แล้วนะคะ
はい。
อ่า เยี่ยมเลยครับ
あ、そうだ、忍さん。
เอ่อ แต่ก่อนจะไป
一つ聞きたいことがあって。
ผมมีบางอย่างจะสอบถามหน่อยนะครับ
何でしょう。
อะไรเหรอคะ
日の神神楽って聞いたことありますか？
คุณรู้จักปราณฮิโนคามิไหมครับ
ありません。
ไม่รู้จักค่ะ
え、
เออ เดี๋ยว
じゃあ、
แล้ว เออ
じゃあ、火の呼吸とか。
ปราณเพลิงตะวันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ありません。
ไม่เคยได้ยินนะคะ อีไม่ได้ยินได้ไง
実は俺の子供の頃の話になるんですが。
เออคือมันเป็นเทคนิคที่ผมแบบได้ไปเรียนรู้ตั้งแต่ตอนเด็กอะครับ
うんうん。
อ๋อ อย่างนั้นเหรอคะ อืม เล่านะ เล่ารายละเอียดไป
なるほど。
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
なぜかかまどくんのお父さんは
ก็ดูเหมือนว่าพ่อของคุณน่าจะใช้ปราณเพลิงตะวันใช่ไหมคะ
火の呼吸を使っていた。私でわかることは、
แต่ฉันเคยได้ยินแต่
炎の呼吸はありますが、火の呼吸ではないということ。
ปราณเอ่อไฟตะวันเอ๊ะ ปราณ
え、
ปราณเพลิงอะไรเฉย
同じではないんですか？
私も子細はわからなくて、
ๆ ฉันก็ไม่รู้รายละเอียดอะไรมากพอหรอกค่ะ
ごめんなさいね。ただ、
ขอโทษด้วยนะคะแต่ว่า
そのあたりの呼び方について厳しいのですよ。
ก็ยังพอมีคนที่รู้วิธีนี้อยู่นะคะ
炎の呼吸を
ปราณตะวัน
火の呼吸と呼んではならない。
กับการกับปราณธรรมดา
詳しいことは
มันต่างกันนะคะ
炎柱の煉獄さんに尋ねてみるといいかもしれません。
ลองไปสอบถามคุณเรนโงคุดูน่าจะพอรู้อะไรบ้าง
カラスにお願いしましょう。
ありがとうございます。
โอเคครับผมขอบคุณมากเลย
煉獄さんにいろいろと聞いてみます。
ผมจะลองไปถามเขาดูนะครับ
では失礼します。
ผมขอตัวก่อนนะครับ
かまどくん。
คุณทันจิโร่คะ
はい。
ครับ
期待していますね。
คุณเก่งขึ้นมากเลยนะคะ
はい。
ครับผม ยื้อโดนหญิงชมด้วยเขินนะตาบ้าเอ้ย <laughs> โอเค เฮ้ย ไม่ใช่ อย่าเอาไปจิ้นกับทันจิโร่นะฮะ ชิโนบุจิ้นกับทันจิโร่ไม่ได้ ทันจิโร่มีคนให้จิ้นอยู่แล้วนะครับผม
よし、行こう。
คือกิยูนั่นเอง ผัวกูอยู่อีกที่หนึ่งนะฮะ ไม่ใช่สาวหลักคนนี้ สาวหลักของกูคือผัวเรานั่นเองนะครับผม กิยูนั่นแหละ <laughs> ไม่ใช่ โอเค ผมก็จับจิ้นให้ได้เลย เอ้า อ๋อ จะไปทำภารกิจเลยเหรอ เออว่ะ ใส่ชุดแล้วนี่ว่ะ โอเค งั้นไป น่าจะทำภารกิจเลยนะฮะ ไปพบกับเซนิสึแล้วก็อิโนสุเกะ
皆さん、
อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะทุกคน
ほわほわ。
โอ้เศร้าแต่ตัว
みんな
ไม่นะ
俺と別れるのが寂しいんだね。俺だけ残ってもいいよ。
ลาก่อน ฉันเจ็บฉันเจ็บปวดหัวใจจริงๆที่ต้องไปอ่ะ
さんは少し
คุณคุณเซนิสึคะ
女の子に対して
คุณช่วยกรุณาปฏิบัติตัวต่อหน้าผู้หญิงให้ดีด้วยนะคะ
気遣いや節度を覚えてくださいね。
はい。
เงอแงวแดกเลย <laughs> โดนเด็กด่า
ほわほわする。
โอ้ย ฉันรู้สึก happy จริง
でもちょっとは俺がいなくなって悲しいでしょ。
แต่ว่าคงรู้สึกเสียใจใช่ไหม ที่แบบว่าฉันต้องไปเนี่ย
悲しくありません。
ไม่เลยค่ะ <laughs> ไอ้เหี้ย
炭治郎さん、
คุณทันจิโร่คะ
体を大切にしてください。
ได้โปรดดูแลตัวเองด้วยนะคะ
無理をなさらないよう、
แล้วก็ อย่าทำอะไรหักโหมนะคะ
絶対鬼を倒してください。
แล้วก็เอาชนะอสูรให้ได้ด้วยนะคะ
今までありがとう。
โอเค
じゃあ
ขอบคุณมากเลยนะ
みんな
เอาล่ะทุกคน
行ってきます。
เราขอตัวก่อนนะ ไปแล้ว ทำปฏิบัติภารกิจนะครับผม ไปสู่ภารกิจศึกรถไฟแห่งนิรันดร์ใน part หน้า จบยัง กินน้ำก่อน คอแห้ง อ้าว ยังไม่จบนะฮะ โอเค นึกว่าจบแล้ว แหม่ เกือบตัด part แล้ว
無限列車の任務には
ศึกรถไฟแห่งนิรันดร์นั้นเป็นภารกิจ
炭治郎たちに行ってもらうことにしたよ。
ที่ต้องให้ทันจูโร่และคนอื่นไปด้วย
かまどくんはまっすぐで
ทันจิโร่นั้น
努力し積み重ねることができます。
มีพัฒนาการที่ค่อยๆก้าวไปข้างหน้าค่ะ
それによる伸びしろは
ฉันคาดว่าเขาคงจะแสดงศักยภาพออกมาได้ดีแน่
期待以上のものでした。そして何より
บางที
彼には鬼舞辻を倒すという
เขาอาจจะสามารถเอาชนะมุซันได้นะคะ
はっきりとした目的があります。
โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอ
それについては
ฉันก็คาดหวังไว้อย่างนั้นแหละนะ
私も同じ意見だ。
อืม
あと、かまどくんのお父さんは
และที่สำคัญทันจิโร่นั้นได้คุยกับฉันเรื่องที่พ่อของเขาสามารถใช้ปราณตะวันได้ด้วยค่ะ
火の呼吸を使っていたと本人から聞きました。
โอ
ほう。
้
現状ではまだ力不足であることは否めませんが、
ฉันก็ไม่ค่อยรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องทางนี้มาก
炎柱の煉獄さんなら
แต่ว่าฉันคิดว่าคุณเรนโงคุ
何かしら導いてくれるのではないでしょうか。
เขาน่าจะเขาเป็นผู้ใช้ปราณเพลิงน่าจะพอรู้อะไรบ้าง
そうだね。
อย่างนั้นสินะ
鬼になっても人を食わない妹のことや、
น้องสาวก็เป็นอสูร แถมเด็กคนนั้น
鬼舞辻との遭遇について考えてみても。
ก็ยังเป็นคนที่ได้เจอคิบุสุจิมูซันต่อหน้าต่อตา
炭治郎はそういった星のもとに生まれた子なのかもしれない。
บางทีทันจิโร่ อาจจะมีเกิดมาพร้อมกับสิ่งที่วิเศษก็ได้ ฟินน้ำแตก chapter ที่เจ็ดนะครับ จบแล้วนะครับ <laughs> โอเค เย้ ต่อไปก็จะเป็นเนื้อเรื่องของเอ่อ ศึกรถไฟแห่งนิรันดร์นะครับผม มูเกนเทรนนะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันใน part หน้าแล้วกันนะ เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อน ใน part นี้ก็ถือว่ามาชิวๆนะครับผม ถ้าผมแปลผิดแปลถูกไงต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมมากนะครับ ถ้าเกิดว่าผมพูดผิดหรืออะไรผิดไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับผม ถ้าสามารถแสดงความคิดเห็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน Here we go.